สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ชื่นชอบในการหาอยู่หากินกับธรรมชาติ ครับวันนี้น้าหวังก็ มายามลอบครับ วันนั้นน้าหวังมาดักไว้นะครับผม ฝางทางน้ำไหลนี่ครับ วันนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ น้ำแห้งหมดแล้ว นี่ครับ วันนั้นดักไว้ตรงนี้ครับ ก็หมานไปหลายตัวนะครับ ย้ายลงมาดักไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ จะหมานไหมน้อ เงียบๆ มีหอยเพียบเลย อ้าว มีปลาดิ้นอยู่ มีปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวน้าหวังจะยกดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับผม โอ้โห หอยเพียบ หอยเพียบ โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับคุณผู้ชม หอยเพียบ <laughs> มาไว้ สุดยอดเลยครับ หอยเพียบ นี่ครับ ปลาช่อนสองตัวครับผม หมานๆครับผม เดี๋ยว หอยเพียบเลยครับ นี่ นี่ครับ หอย <laughs> เพียบเลย ปลาช่อนสองตัวนะครับผม เดี๋ยว เอาปลาก่อน มาแล้วครับ ลอบซิ่งทำงานแล้วครับ ครับหนึ่งตัวครับสวยๆครับตัวสวยๆ ตัวที่สองครับ ตัวสวยๆเลยครับ หมันๆครับผม นี่ สองตัวครับผม หมันๆครับ น้าหวังก็ดักไว้ 3-4 วันนะครับ แล้วก็เพิ่งมายามวันนี้นะครับ วันนี้น้าหวังก็ไปทำงานมาครับ ทำงานครึ่งวัน ก็ทำงานแล้วนะครับ วันนี้ พักครึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่อครับ เดี๋ยวน้าหวังจะเอาหอยออกแล้วก็จะดักไว้ต่อนะครับผม ไปครับ น้าหวังดักไว้2ลูก เดี๋ยวน้าหวังพาไปยามอีกลูกหนึ่งนะครับผม นี่ครับลูกนี้อยู่นี่ ทำไมมัน เปิดอย่างนี้ มันผิดปกตินะครับ มันผิดปกติ เดี๋ยว ลองดูก่อน ดูก่อน มี ประมาณไหม มันผิดปกติแบบไหน โอ้ยหอยเพียบเลยครับ หอย โอ้ย หอยเพียบเลยลูกนี้ไม่หมานปลานะครับหมานหอย อ้าว นี่ น้าหวังว่าน้าหวังปิดไว้ดี นี่ใครมาเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวไปเอาหอยออกครับไม่เป็นไร ลอบยังอยู่ หอยเพียบลูกนี้ โอ้โห สุดยอด ครับวันนี้น้าหวังก็ได้ปลา2ตัวครับผม ผลงานยามลอบซิ่ง2ลูกได้ปลาช่อน2ตัว มันๆครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหวังด้วยนะครับผม คลิปนี้น้าหวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ น้ำเพียบเลยครับ